กุ้งสดจ้าตำกุ้งสดจ้ายั่วยั่วจ้า
โอ้ยเดี๋ยว
กุ้งสดนะคะตัวเบลเลอร์เลยค่ะ
<laughs> เอาเอาโมมมานี่โมม
มุมเลยเตี๋ย
โมมเลย เออมาต้องบ้าน เอาเจ้าก็จะดีแต่บัด มาไปน้ำกัน
พี่เจ็ดเพิ่นกับระดับพี่เจ็ดต้องสวัสดิ์
ยั่วจ้า ฟ้องฟ้องเพื่อน
โอ้บ่ธรรมดาพูดอ่ะเออเอา
โอ้ อันมา เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานถูกต้องถูกต้องนี่อร่อยมาก ยั่วๆจ้า อ่ะ ใครไม่ถงอ่ะ
ว้าวว่าให้ในทายลูกปูเลย
ยั่วๆจ้าแม่ฟดดีบักคัก
เอาไว้ใส่เดี๋ยว
น่ากินเวอร์เวอร์
เอาแม่
เอาอย่าง
แต่ว่าเจ้ากิน
อุ้ยกันจะกินอยู่กับห้อง
เกี่ยวโคตรง มุกจุกกูก็คือว่ากูนั่น
เอาน้ำจิ้มบ่อันอันจุนี่
อันนี้เปรี้ยวโคนะผมเสียกเส้นเดียวไม่มีหอมบ่
เออเสียกเส้นเดียวบ่มีหอม
เออเสียกสองเส้นนี้เปรี้ยวโคมีใส่หอมนำ
หอมใจซ่า
สมดอสมดอมีผู้เห็น
ไอ้เคยกินอยู่มันเขาตายตัวบักเกี้ยวเดียน มีคนเอาไอ้แล้วล่ะ
คำคำว่าดอกับบ่ดอมันต่างกันเนี่ย วิธีเฮ็ดไง
ใส่หอมมันสุกไง
แล้วเข่าเด้
กับเขาก็ใส่กระเทียมก็ใส่
อันนี้ก็เข่าอันนี้ก็เข่าคือกัน
ใส่เขาใส่กระเทียมคือกัน
แต่หางบ่หอม
ใส่เข่านี่
บัดหอมปุ๊บดอเลย
มันบ่เป็นเลยเหรอ
ถ้าใส่ผักหอมเนี่ยมันสิสุกง่ายก็เขาใส่บ่ใส่ผักหอม
เพราะว่าอะไรอันนี้มีหูจักบ่ให้เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดเลย
มีของสด
อ๋อกุ้งก็ตัวใหญ่ค่ะ
เนี่ยของสดกับกระเทียมก็สดด้วยกันนี่แหละ
กระเทียมมันมันไปซอยถนอม
บ่ฮู้ว่า
อาหาร
เดี๋ยวต้องไปต้องไปหาว่าในผักหอมมีอย่างแล้ววันนี้ถ้าเป็นผักแนวอื่นเด้
บ่เคยใส่
กับบ่เคยใส่ผักแป้นเด้
ใส่ได้
อยู่ส่วนมันถ้าเป็นใบกระเทียมก็ได้อยู่
ใบกระเทียม
แต่ใบใบกระเทียมก็ได้ส้มดอได้กัน
ได้สมดอ
บัดใส่หัวคือบ่เป็น
จักคันใส่หัวมันบ่สม
ใส่หัว
แต่พูดจริงๆนะ
พืช
จังหวะ
ชนิดหัวกับใบมันกับมีฤทธิ์คนละอย่างกัน
พวกสตรีพวกย่าเยี่ยงกันไป
แม่แม่พี่อยากแม่ครับแม่ใครจ้า ชุดโนชู บ่แบ่งหรอบอก ก็ตั้งมองเดียวเลย
บ่แม่นหมายถึงเจ้าน่ะเอาลงแหม เออ
ครับพี่นั่ง
ยิ่งใหญ่อลังการ ให้เรียกเขาบน
แล้วแต่แล้วแต่มา
เรียกได้เสีย
สิทธิ์ของเจ้าแล้ว
ยายมาวันนี้แม่
ไปพ่อพ่อไป
นี่เลยเป็นของเรา เย้
ไปหมอก่อนหลายคนด้วยกัน เอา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 
อันหมวดผู้ชาย
แม่แม่หวิเอาไปไหนแล้ว
จะหายว่าหายกระดาษนี่ก็ใส่
ไม่ว่าให้ผู้หลวงขอแล้ว
ว่ามันของไงหัวเสียดายถุง
ไอ้มันหน่อยๆอยู่มัน
ขณะนี้เป็นการแย่งปูแย่งกุ้งกันนะคะ นี่คือแบบการที่ของแย่งกันนะคะเนี่ย
จังแสบ
รีบเลยค่ะรีบค่ะ
รีบเลยนะคะฉกได้ฉกเลยค่ะ รีบเลยนะคะ
อย่าเป่านะคะอย่าเป่า
ฉกได้ฉกเลยค่ะตัวใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ
ยูทูบเบอร์ยงสวัสดิ์พี่
เออพรีเซนเตอร์เนาะยั่วๆค่ะญาติญาติกันนะคะ
อย่าญาติกันค่ะอย่าญาติกัน
อย่าญาติกันไม่เป็นไรค่ะ มีแต่ของพี่ของน้องค่ะญาติพวกนี้ก็ไม่ได้กินอยู่
เหลือเพื่อนแล้วล่ะ
พวกพวกนี้ก็กินเหมือนกันแท้เขาก็ได้กินอยู่ต้นนั่น
ตาเนี่ยกินยังไงว่ากันเฮียแตกเฮียแตนแต่บัดนี้เอา
แบ่งได้จ้าเพราะได้ให้เหมือนได้เพราะว่ามันแซ่บ โอ้ยแบ่งเอา
นี่เลย
มันเฝ้าร้าน
เบิ่งแน่เด็กน้อยก็ให้ได้กิน
เอาปันเมื่อรถกันมาเนี่ย
มันแซ่บ
อ๋อยังสั่นแค่ผ่านครับ
เขาเห็นสิมันจะบอกเขา
โอ้ผักผักผัก
เอาละ